เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศิริราช ในการทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เนื่องในวันมหิดล โดยมีประชาชนพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลือง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาส่วนพระองค์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาศิริราชร้อยปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ และพานพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และทรงวางพวงมาลัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระรูปหล่อ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการนี้พระราชทานโล่ที่ระลึกและของที่ระลึกแก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงาน และผู้มีอุปการะคุณ และผู้ทำคุณประโยชน์แก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปีกำหนดเป็นวันมหิดล ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย และพระบิดาแห่งการสาธารณสุขไทย เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนก ที่ทรงดำเนินพระราชจริยวัตรอันงดงาม ในฐานะแพทย์ที่มีน้ำพระทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา ทรงอุทิศพระวรกาย พระสติปัญญา และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการวางรากฐานระบบการศึกษาที่เป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์ การสาธารณสุขของประเทศ ให้เจริญรุ่งเรืองตามมาตรฐานสากล ตราบจนทุกวันนี้ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจึงได้กำหนดจัดงานวันมหิดล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปี เพื่อร่วมรำลึกถึงพระเกียรติคุณโดยมีกิจกรรมต่างๆได้แก่ พิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก การออกรับบริจาคของนักศึกษาภายในวิทยาเขตบางกอกน้อย พร้อมมอบธงวันมหิดลเป็นที่ระลึก การจัดรายการพิเศษเฉลิมพระเกียรติเพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ด้อยโอกาสของโรงพยาบาลศิริราช ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นองค์ประธานคณะกรรมการจัดงานหารายได้มาโดยตลอด
พณท่านพลเอกอูมารูมุกตาล ซิสกู เองบาลอ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกินีบิเซา กรุงบิเซา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐกินีบิเซา ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบความสุขสวัสดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ และประชาชนชาวกินีบิเซาสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายมานิตสุขสมจิต ประธานมูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทย นำคณะ และคณะนำผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรผู้บริหารยุทธศาสตร์การสื่อสารมวลชนระดับสูงด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือบยสสรุ่นที่สองจำนวนห้าสิบคนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานวุฒิบัตรและเข็มที่ระลึกของสถาบันอิสรา หลักสูตรผู้บริหารยุทธศาสตร์การสื่อสารมวลชนระดับสูงด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์เป็นหลักสูตรอบรมระยะยาวให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนด้านวิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์สื่อออนไลน์และผู้ประกอบวิชาชีพในภาคส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องทางภาควิชาการองค์กรพัฒนาเอกชนองค์กรของรัฐและภาคเอกชนเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคมและกฎหมายที่เกี่ยวข้องและเพิ่มศักยภาพในการนำเสนอข่าวสารรวมทั้งให้เป็นผู้มีความรู้และทักษะด้านการบริหารมุ่งให้ตระหนักถึงคุณธรรมและจริยธรรมของผู้ประกอบวิชาชีพสื่อนอกจากนี้การที่คนต่างอาชีพได้มาอยู่ร่วมกันระหว่างการอบรมยังมีส่วนเกื้อหนุนให้มีการประสานการทำงานร่วมกันด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนครในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงมัณฑนาราชวัลลภานุสิทธิ์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากปอดติดเชื้อเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ หนึ่งร้อย ปีท่านผู้หญิงมัณฑนาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เป็นธิดาของพันเอกพระยาราชวัลลภานุสิทธิ์ฟูวรโภคกับคุณหญิงสงุ่นราชวัลลภานุสิทธิ์ช่วงประพักษ์ ในวัยเยาว์ได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์และมีโอกาสได้เรียนการฝีมือในวังหลวงนอกจากนี้ยังได้รับการอบรมให้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์มาโดยตลอด ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้สมัครเป็นอาสาเยี่ยมไข้และได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้ปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการเยี่ยมคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ตามโรงพยาบาลต่างๆในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้กราบบังคมทูลลาเนื่องจากมีอายุมากและมีปัญหาด้านสุขภาพตลอดระยะเวลาที่พักผ่อนอยู่บ้านได้ทำบุญช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากและผู้ขาดแคลนอยู่เสมอ
เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จจากโรงแรมที่ประทับไปส่งเข้าร่วมงานเลี้ยงรับรองสำหรับผู้แทนระดับสูงที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า โดยมีนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยาเป็นเจ้าภาพ ณ โรงแรมซีจือ เวลา สิบสี่นาฬิกาเสด็จไปทอดพระเนตรสถานที่ต่างๆ ภายในหมู่บ้านนักกีฬา เช่น เอ็น โอ ซี Service Center โดยเป็นศูนย์เกี่ยวกับข้อมูลของฝ่ายกีฬา ฝ่ายขนส่ง ฝ่ายโลจิสติก ฝ่ายต้อนรับและพิธีการทูต พร้อมกับเสด็จไปทรงเยี่ยม คณะนักกีฬาทีมชาติไทยที่พักอาศัยอยู่ภายในหมู่บ้านนักกีฬา ในการนี้มีพระปฏิสันถานและพระราชทานกำลังใจ แก่คณะนักกีฬาทีมชาติไทยก่อนเข้าร่วมการแข่งขัน พร้อมทรงฉายพระรูปร่วมกับนักกีฬาประเภทต่างๆและเจ้าหน้าที่ รวมทั้งเยี่ยมชมกองอำนวยการของคณะนักกีฬาทีมชาติไทยและกองอำนวยการฝ่ายแพทย์ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินจากตึกพักหมู่บ้านนักกีฬาไปยังบริเวณฟิตเนสเซ็นเตอร์เพื่อประทับรถชัตเทิลบัสเสด็จไปยังหางโจวโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์สเตเดียมส่งนำคณะนักกีฬาทีมชาติไทยจำนวน สองร้อยสอง คน ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า หางโจวเกม ซึ่งเป็นมหกรรมกีฬานานาชาติที่ยิ่งใหญ่เป็นอันดับสอง รองจากโอลิมปิกเกมส์ และใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชีย จัดขึ้นทุก สี่ ปี เดิมกำหนดจัดขึ้นในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงเลื่อนจัดการแข่งขันเป็นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพิธีเปิดจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้แนวคิด เอเชียนเกมรักโลก มีนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดี สาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นประธาน การแสดงแต่ละชุดเน้นแสงสี สวยงามตระการตา เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม งดใช้พลุไฟ แต่ใช้พลุดอกไม้ไฟแบบดิจิทัล มีไฮไลท์อยู่ที่การจุดคบเพลิงออนไลน์ โดยนายหวังซุนนักกีฬาว่ายน้ำเหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เป็นผู้นำจุดคบเพลิง ร่วมกับมนุษย์ดิจิทัล เอ ไอ และผู้สมัครเข้าร่วมออนไลน์กว่า แปดสิบ ล้านคนทั่วโลก ขบวนพาเหรดคณะนักกีฬาทีมชาติไทยเดินเข้าสู่สนามเป็นชาติที่ สามสิบแปด เรียงลำดับชาติสมาชิกตามตัวอักษร โดยปีนี้มีการแข่งขัน สี่สิบ ชนิดกีฬา หกสิบเอ็ด สาขา มีประเทศสมาชิก สี่สิบห้า ประเทศ ส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คน ซึ่งประเทศไทยส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมมากที่สุดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คน มีการจัดการแข่งขันทั้งในนครหางโจวและเมืองอื่นๆของมณฑลเจ้อเจียงอีกห้าเมือง ได้แก่ หนิงโป หวงโจว หูโจว เซาซิง และจินหัว เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังสนามกีฬาขี่ม้าถงหลู โดยเป็นสนามในการฝึกซ้อมม้าและจัดการแข่งขันขี่ม้า ซึ่งวันนี้ทรงฝึกซ้อมขี่ม้าส่วนพระองค์ ชื่อแซมบาคิงเป็นวันที่สอง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะทรงเข้าร่วมการแข่งขันประเภททีม ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทรงฝึกเทสปรีเซนต์จอร์จซึ่งจะใช้ในการแข่งขันตามที่สหพันธ์ขี่ม้านานาชาติ หรือ เอฟ อี ไอ กำหนดในรายละเอียดท่าต่างๆ เช่น Half Pirouette Extended Trot เพื่อให้มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้น โดยใช้ระยะเวลาในการฝึกซ้อม สี่สิบห้า นาที พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรการฝึกซ้อมของนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย ที่จะลงแข่งขันประเภทอีเวนติ้ง ประกอบด้วย ร้อยเอกสุภาพขาวงาม จ่าสิบเอกปรีชาขุนจันทร์ นายวีรพัฒน์ปิตากานนท์ และนายกรทวัฒน์สำราญ สำหรับการแข่งขันประเภททีมจะนำคะแนนที่ดีที่สุดจาก สาม ใน สี่ คนมาเป็นคะแนนของทีม เพื่อหาทีมที่ชนะ ส่วนประเภทบุคคลจะทำการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะนำคะแนนของนักกีฬาแต่ละคนของทุกชาติมาเรียงลำดับเพื่อหาผู้ชนะ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งขันเรือกอและเรือยอกองและเรือคชสีห์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณพระพลาเฉลิมพระเกียรติสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ริมเขื่อนท่าพระยาสายแม่น้ำบางดาราอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในงานของดีเมืองนราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยก่อนการแข่งขันมีการแสดงโชว์ขบวนเรือบุพชาติขบวนแห่ทางน้ำของหน่วยงานต่างๆจำนวนสิบลำซึ่งมีความวิจิตรสวยงาม โดยปีนี้มีทีมเรือเข้าร่วมการแข่งขันทั้ง สาม ประเภท รวมจำนวน สี่สิบเจ็ด ทีม แบ่งเป็นเรือกอและ ยี่สิบเอ็ด ทีม เรือยอกอง สิบหก ทีม และเรือคชสีห์ สิบ ทีม และมีเรือจากประเทศมาเลเซียเข้าร่วมจำนวน สาม ทีม จัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผลการแข่งขันประเภทเรือกอและรางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียน รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ทีมฮังตูวะ ประเภทเรือยอกอง รางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียนสอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ทีมสีวาเอล แปดแปด และประเภทเรือคชสีห์รางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมสีวาเอล แปดแปด รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมโรงเรียนเทศบาลสาม
คลองแม่ข่า หนึ่งในชัยมงคลเจ็ดประการ ที่มีประวัติความเป็นมาควบคู่กับเมืองเชียงใหม่ มากว่า เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ปี ทำหน้าที่เป็นคูเมืองชั้นนอก ที่โอบล้อมเมืองเชียงใหม่ ด้วยเส้นทางที่ไหลคดเคี้ยวอ้อมเมืองไปมา และยังช่วยในการระบายน้ำ จากเขตตัวเมืองลงไปยังแม่น้ำปิง จึงมีส่วนช่วยป้องกันน้ำท่วมเมืองเชียงใหม่ ในฤดูน้ำหลาก และเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร การอุปโภคบริโภค และการสัญจรทางน้ำของคนในพื้นที่ ต่อมาจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว และเป็นที่หมายหลักของนักท่องเที่ยวจำนวนมาก จึงทำให้ตัวเมืองเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ประกอบกับที่ในเวลานั้นยังไม่มีแผนรองรับการเติบโตที่ดี ไม่มีการเตรียมโครงสร้างพื้นฐาน ไม่มีระบบจัดการพื้นที่อยู่อาศัย และไม่มีการวางระบบบำบัดน้ำเสีย
แต่ก่อนนี้น้ำนี่มันดำเหม็นนะเมื่อคืนก็นอนก็ไม่ได้เหม็นดำเป็นน้ำคำ
ขยะนัก ยุงลายก็นัก กลิ่นก็เหม็น
คลองแม่ข่ากลายเป็นห้องน้ำทิ้งไปเลย มันก็ส่งผลกระทบกับพี่น้องชาวบ้าน
จึงทำให้ชุมชนริมคลองแม่ข่ากลายเป็นชุมชนแออัด มีการปลูกสร้างบ้านรุกล้ำไปในลำคลอง เกิดปัญหาขยะในลำคลอง น้ำเน่าเสีย และสภาพแวดล้อมโดยรอบเสื่อมโทรม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนที่อาศัยอยู่เป็นอย่างมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในคลองแม่ข่า ที่ก่อให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และมลภาวะที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ หน่วยราชการในพระองค์ ดำเนินโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ลงพื้นที่ทำกิจกรรมจิตอาสา ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้นำชุมชน และประชาชนจิตอาสาจังหวัดเชียงใหม่ ที่ต่างร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาลำคลอง และปรับภูมิทัศน์ของคลองแม่ข่าและลำน้ำสาขาตั้งแต่พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด นับเป็นจุดเริ่มต้นของความตื่นตัว เห็นความสำคัญ และความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจกันดำเนินการพัฒนา และอนุรักษ์คลองแม่ข่าของหน่วยงานต่างๆ รวมถึงประชาชนในท้องถิ่น นับแต่นั้นเป็นต้นมา
ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ท่านเล็งเห็น เรื่อง แม่น้ำลำคลอง แล้วก็ตอนนี้ทำให้ มีน้ำไหลใสสะอาด แล้วก็ชาวชุมชนก็มีการ ค้าขาย ทำให้มีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มีความสุขกัน
จากการดำเนินงานแก้ไขปัญหาของคลองแม่ข่า ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาแหล่งน้ำต้นทุนของลำคลอง การบำบัดน้ำเสียก่อนระบายลงคลอง การพัฒนาพื้นที่คลอง โดยการขุดลอกและกำจัดวัชพืช รวมไปถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ ส่งผลให้บริเวณดังกล่าว มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น พร้อมๆกับที่เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ไปในเวลาเดียวกัน ความสำเร็จของโครงการพัฒนาคลองแม่ข่า จึงสามารถนำไปเป็นต้นแบบในการจัดทำโครงการพัฒนาคูคลองในแหล่งชุมชนต่างๆ อีกมากมายหลายแห่ง เป็นการขยายผลจากจุดเล็กๆ ไปสู่ภาพรวมในระดับประเทศ
คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นค่ะ
ผมมีความสุขมากที่คลองแม่ข่ากลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่นี่สร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ คลองแม่ข่าบรรยากาศดีขนาดเลยเจ้า
ขอบคุณที่เข้ามาปรับปรุงคลองแม่ข่า ทำให้เด็กๆในชุมชนได้มีที่วิ่งเล่น ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หนูมีความสุขมากค่ะ
คลองแม่ข่าในวันนี้ได้รับการปรับปรุงแก้ไข ให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดผู้มาเยือน มีการจัดทำผังกำหนดโซนประเภทสินค้าและบริการอย่างเป็นระบบ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แก่ทั้งชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยว มีการปลูกต้นไม้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับ รวมถึงพืชผักสวนครัว และดำเนินการด้านการอนุรักษ์ และปรับภูมิทัศน์บริเวณกำแพงดิน ซึ่งเป็นกำแพงเมืองเชียงใหม่เดิม ให้สะท้อนถึงสถานที่สำคัญในทางประวัติศาสตร์ รวมทั้งมีการพัฒนาปรับปรุงบ้านเรือน ริมคลองแม่ข่า ให้สะอาดสวยงาม และยังคงรักษาวิถีชีวิตที่เรียบง่าย สร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือน นอกจากภูมิทัศน์ที่สวยงามสะอาดตา และการได้มาซึ่งแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่แล้ว ผลพวงอันสำคัญที่เกิดขึ้นจากโครงการพัฒนาคลองแม่ข่าก็คือ พลังการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งจะเป็นกลไกในการสร้างความรู้สึกสำนึกรักในถิ่นที่อยู่อาศัย และยังจะถ่ายทอดไปสู่เด็ก เยาวชน คนรุ่นต่อไป ให้มีความภาคภูมิใจ และมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาคลองแม่ข่า ให้อยู่คู่กับจังหวัดเชียงใหม่ และคู่กับประเทศไทย อย่างยั่งยืนสืบไป